ตอนนี้เราก็จะเข้ามานะคะที่จะแนะนำอาจารย์นิชดากับอาจารย์เจตนิพิษค่ะเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรเสรีภาพถุงหนังองุ่นใหม่นะคะเชิญทั้งสองท่านมาพูดอะไรนิดหน่อยค่ะ หลายครั้งที่ดิฉันเล่าให้พี่น้องฟังว่ามีแต่ก่อนเรามีผู้รับใช้คนหนึ่งเวลาเขาไม่มีพัดลมก็อธิษฐานแล้วก็จะมีคนเอาพัดลมเสียมาวางไว้ แล้วเขาก็อธิษฐานพัดลมพัดลมก็ดี อยากได้นาฬิกาปลุกก็มีคนทิ้งนาฬิกาปลุกที่เสียเขาก็หยิบนาฬิกาปลุกแล้วอธิษฐานแล้วนาฬิกาปลุกก็ใช้ได้ คนนี้แหละค่ะ
เอเมน
<laughs>
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันเวลาที่พระองค์ทรงจัดเตรียมให้นะครับ แล้วก็เราก็ไม่เคยลืมที่นี่เลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันนะครับ การแบ่งปันให้กับสมาชิก หรือว่าการที่ เราอยู่ที่ไหนเนี่ยนะครับ คริสตจักร yookprakun จะอยู่ ในคำแบ่งปันของเราเสมอ เพราะที่นี่เป็น เป็นอะไรเขาเรียกอะไร
เป็นบ้าน
<laughs> นะพูดแล้วก็ซาบซึ้งนะครับ <laughs> เป็นเป็นเป็นที่ให้กำเนิด ให้กำเนิดเรื่องเรื่องของพระเจ้ากับเรานะครับ แล้วก็เรื่องของความเชื่อ ที่ ที่ เป็นความเชื่อที่แข็งแกร่ง นะครับ ถ้าเผื่อพี่น้องอยากมีความเชื่ออยู่เสมอ พี่น้องอยู่ที่นี่ครับ ไม่ต้องไปไหนครับพี่น้อง ทั้งความเชื่อ แล้วก็เรื่องของความจริงของพระเจ้า ที่นี่ ได้สอนอย่างชัดเจนนะครับ และที่นี่จะเป็นรากฐาน ของของอะไรของความเชื่อติดตัวกับ ติดชีวิตของพี่น้องไปตลอด ถ้าพี่น้องตั้งใจนะครับ มีข้อแม้ว่าต้องตั้งใจ ตั้งใจ ตั้งใจเรียนรู้จากที่นี่ให้มากที่สุดนะ เพราะจากประสบการณ์ที่ผมผมอยู่นะครับ ที่นี่ให้ให้รากฐานซึ่งไม่คลอนแคลนเลย นะครับ ทำให้ ทำให้เราสามารถรับใช้ได้จนถึงทุกวันนี้แล้วก็เกิดผลมากก็จากที่นี่นะครับ ที่อยากจะพูดครับ
ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าอันดับแรกแล้วก็ขอบคุณอาจารย์สิริพร อาจารย์สุภสิทธิ์นะคะท่านเองเป็นเหมือนคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายวิญญาณที่คอยสอนแล้วก็ตักเตือนเหมือนในถ้อยคำของพระเจ้า และการที่เราเติบโตเป็นคนแห่งความเชื่อเราก็ต้องมีผู้สอนและเราก็สอนเราด้วยความเข้าใจด้วยดังนั้นนะคะพี่น้องคริสตจักร yookprakun อยากจะขอบคุณ ผู้รับใช้ทุกท่านที่นี่ด้วยนะคะเป็นพระพรให้กับเรามากแล้วก็ในพระสัญญาของพระเจ้าเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดิฉันก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะที่อาจารย์สิริพรพูดค่ะเมื่อเราพูดภาษาพระวิญญาณเมื่อเรามีความเชื่อเราไม่ต้องกลัวเอเมนนะคะให้เราพูดด้วยกันไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวจริงๆดิฉันได้รับนะคะว่าในปีนี้นะคะมันจะเกิดเหตุการณ์ที่ดูและจะน่ากลัวกว่าปีที่ผ่านมาอีกไม่ว่าจะเป็นเริ่มเข้าสู่ข้าวยากหมากแพงหรือเรียกว่าการกันดารแต่ในพระคัมภีร์เนี่ยกลับบอกกับเราว่าเรากลับมั่งคั่งขึ้นเราเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเอเมนนะคะแต่บุกแต่ความเจริญรุ่งเรืองหรือความมั่งคั่งหรือการปกป้องหรือการคุ้มครองไม่ได้เกิดกับทุกคนนะคะเกิดกับคนที่ติดตามพระเจ้าเกิดกับคนที่เชื่อและเชื่อฟังในถ้อยคำของพระเจ้าถ้าท่านเองอยากจะเป็นคนนั้นนะคะที่เข้ามามีชีวิตที่เหนือธรรมชาติมีชีวิตในการปกป้องนั่นแหละค่ะขอให้ท่านจงมีความเชื่อและเชื่อฟังเอเมนนะคะพี่น้องดิฉันยังคงได้รับนะคะว่า มีข้าวยากหมากแพงเหมือนในถ้อยคำของพระเจ้าในหนังสือวิวรณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเวลานี้นะคะในพระคัมภีร์เนี่ยล้วนแล้วบอกกับเราก่อนล่วงหน้าแล้วก็ยังบอกกับเราว่าไม่ต้องกลัว เอเมนนะคะหมายความว่าพระเจ้าจะรับรองและดูแลเราและเช่นเดียวกันนะคะดิฉันยังคงได้รับเรื่องของผู้เชื่อสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งคือไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใดๆนะคะกลุ่มนั้นนะคะพระเจ้าจะเลี้ยงดูเขาเขาจะรอดปลอดภัยอาหารแพงขึ้นแต่เขาก็ยังยังมีการเลี้ยงดูจากพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าแสนดีเสมอเอเมนกลุ่มคนที่สองก็คือกลุ่มที่มีความเชื่อเหนือธรรมชาติท่านเองจะเป็นบุคคลนั้นถ้าท่านทำตามถ้อยคำของพระเจ้าถึงเวลาหว่านท่านก็หว่านโดยไม่นึกเสียดายให้โดยไม่นึกเสียดายคริสตจักรและไม่ใช่แค่ถวายสิบลดอย่างเดียวนะคะท่านเองจะต้องถวายตัวรับใช้แล้วก็ถวายในการดูแลผู้รับใช้ของพระเจ้าถวายให้กับศิษยาภิบาลของท่านเอเมนนะคะหว่านแล้วก็เวลาที่เราให้เนี่ยในขณะที่ตอนนี้ข้าวยากหมากแพงแต่พี่น้องรู้เถอะค่ะว่าเรากำลังสะสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์และพระเจ้าสัญญากับเราว่าเราจะดูแลและเราจะอวยพรเจ้ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น บุคคลกลุ่มที่สองก็คือว่าสวนกระแสจริงๆนะคะในขณะที่ ไม่ได้แค่มีแค่การเลี้ยงดูเท่านั้นแต่ว่าจะเป็นบุคคลที่สวนกระแสในขณะที่โลกบอกเศรษฐกิจไม่ดีแต่กลุ่มนี้นะคะจะแบบพุ่งทะยาน พี่น้องในคริสตจักรนะคะพุ่งทะยานแบบนั้นเลยค่ะพี่น้องพุ่งทะยานแบบว่าโหกลับมาเล่าคำพยานอาจารย์คะหนูไปขายข้าวแกงในขณะที่สถานการณ์โควิดหนูขายได้นะคะวันหนึ่งสองหมื่นกว่าบาทปรบมือให้พระเจ้าหน่อยนะคะเอเมน ในขณะที่สถานการณ์แบบนี้นะคะพี่น้องในคริสตจักรเนี่ยมีคนมาวางเงินอยากจะซื้อที่ดินนะคะยังไม่ได้มาเซ็นสัญญาเลยนะคะวางเงินมัดจำห้าแสนบาท ปรบมือให้พระเจ้าหน่อยนะคะ เอเมนมีการอัศจรรย์บางคนลำบากลำบากแต่ติดตามพระเจ้ามากขึ้นอธิษฐานมาวันอาทิตย์นะคะติดสนิทกับพระเจ้าส่งผลให้ได้รับพระพรอยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะและพี่น้องรู้ไหมคะเขาได้รับพระพรตามมาพระเจ้าอวยพรไปถึงลูกไปถึงหลานเขาจากไม่มีรถลูกเนี่ยทำยอดขายให้บริษัทจนลูกได้รถลูกก็เลยซื้อรถให้คุณพ่อคุณแม่จากที่บ้านมีหนี้สินพระเจ้าปลดหนี้ให้อันนี้แหละกลุ่มที่สองที่สวนกระแสพูดด้วยกันสวนกระแส เอเมนนะคะสรรเสริญพระเจ้าอยากเป็นแบบนี้ไหมคะ กลับมาที่พื้นฐานก่อนนะคะมีความเชื่อและเชื่อฟังและไม่เพียงแค่เชื่อโอ้ตื่นเต้นเอเมนฮาเลลูยาเชื่อฟังและลงมือปฏิบัติตาม เมื่อเวลาทุกครั้งมีการถวายรีบถวายเอเมนนะคะนี่เป็นการฉวยโอกาสที่ดีที่สุดเอเมนเมื่ออาจารย์เรียกให้ปฏิบัติรับใช้หรือว่าแม้ว่าอาจารย์ไม่ได้เรียกท่านรับใช้ท่านสามารถอาสาตัวได้อาจารย์คะหนูหนูต้องการอาจารย์มีอะไรให้หนูทำบ้างในคริสตจักรมีงานมากมาย และพี่น้องจะเห็นความแตกต่างเหมือนในถ้อยคำของพระเจ้าในพระธรรมมาราคีคนที่ปฏิบัติเรานั่นแหละเราเรียกเขาว่าลูกแล้วมันจะมีความแตกต่างด้วยก็แรกเริ่มเดิมทีนะคะเป็นคนที่ต่อต้านพระเยซูคริสต์นะคะก็ปฏิเสธนะคะแล้วก็ ถ้าย้อนไปสมัยเมื่อสิบ สิบกว่าปีนะคะรู้จักกับพระเจ้าเนี่ยมาสิบแปดปีแล้วก็มารู้จักในคริสตจักรแห่งนี้ค่ะเดิมทีเนี่ยพี่สาวประกาศมาเป็นเวลาสี่ปีกว่าพี่สาวก็มาในวันนี้ด้วยช่วยยินขึ้นหน่อยนะคะ ชื่อ ชื่อคุณเต่านะคะก็ประกาศมาตลอดแล้วก็ขณะที่เขามาประกาศเนี่ยก็จะใช้คำว่าด่าแล้วกันนะคะด่าเขาอะค่ะแล้วก็ไปที่บ้านของเขาเนี่ยเขาเปิดเพลงนมัสการพระเจ้าแล้วก็ไปบอกเขาว่าช่วยกรุณาปิดหน่อยเพราะว่าร้อนหู ก็ไม่อยากฟังแล้วเขาก็พยายามพูดถึงเรื่องพระเยซูเนี่ยดีแต่ก็ปฏิเสธตลอดเพราะเนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ เคยไปนุ่งขาวสามีก็ไปบวช เราสองคนนะคะทุกวันอังคารกับวันพระเนี่ยเราจะกินมังสวิรัติแล้วก็ในทุกๆวันจะมีของไหว้ก่อนออกจากบ้านทำ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นคนดีนะคะแล้วก็ไปที่วัดเนี่ยเมื่อก่อนนะคะใครอย่าได้มาแซงในการจุดธูปนะคะก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะก็จะโมโหแล้วก็ผลักคนนั้นนะคะไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยคือเป็นคนที่ไม่ดีนะคะ สามีเรียกว่าเป็นนางร้ายนะคะสามีเรียกนางร้ายแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมาเชื่อในพระเยซูก็เป็นนางเอกได้ ถวายเกียรติพระเจ้านะคะก็อยากจะเล่าให้พี่น้องฟังนะคะต่อต้านพระเยซูอย่างมากแล้วก็ไม่ยอมรับพระเยซูเลยแม้แต่ใดๆทั้งสิ้นไม่ยอมรับพี่สาวบอกชวนมาที่คริสตจักรแต่ก็ปฏิเสธและพยายามชวนเขาเนี่ยไปลงเจอย่างสม่ำเสมอ เขาพยายามชวนเราเราก็พยายามชวนเขาแล้วพอเราไม่เราก็บอกมารจริงๆเราก็ว่าเขาเป็นมารนะคะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ย ในชีวิตก็มีปัญหานะคะมีปัญหามากมายเป็นคนที่ขยันนะคะตื่นแต่เช้าตีสามกว่าจะได้หลับได้นอนสมัยก่อนเนี่ยต้องเอาลูกไปฝากเขาเลี้ยงแล้วก็ขยันจากหนี้เนี่ยเป็นหนี้หนึ่งหมื่นบาทเป็นหนี้หลักแสนหลักแสนบาทจนหนี้มีการพัฒนาหนี้นะคะเป็นหนี้เป็นหลักล้านกว่าบาทนะคะ อันนั้นคือเราไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าแต่ว่าพี่น้องรู้ไหมคะพอมาเชื่อในพระเจ้ามาที่คริสตจักรแห่งนี้แล้วก็มานั่งฟังเหมือนพี่น้องวันแรกที่มานั่งฟังเนี่ยก็เห็นอาจารย์สิริพรเนี่ยก็เทศนาแล้วก็เอ๊ะผู้หญิงคนนี้ใครเนี่ยทำไมพูดอะไรเนี่ยนั่นมันชีวิตของฉันเลยนะมารู้เรื่องอะไรฉันได้ยังไงรู้ถึงการติดหนี้แล้วบอกว่าเจริญรุ่งเรืองเออแต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็คงจะดีไม่น้อยเนอะมาบอกว่าพระเยซูยอมยากจนเพื่อให้เราเจริญรุ่งเรืองพระเยซูช่วยเราได้เออมันอัศจรรย์ดีเนาะแต่ก็ไม่หรอกมันคนละศาสนา ในตอนนั้นก็คิดอย่างนี้นะคะแล้วก็พยายามที่จะ ออกจากคริสตจักรอย่างเร็วที่สุดแล้ววันแรกมาพี่สาวถวายสิบรถเขากำลังหย่อนซองถวายเหลือไปเห็น สี่พัน บาทเอาพูดตรงๆเลยนะคะแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยที่มาโบสถ์ตั้งใจจะว่าเสร็จโบสถ์แล้วจะยืมเงินเขา พระจงพระเจ้าเนี่ยไม่ได้อยากต้องการรู้จักต้องการเงินในกระเป๋าของเขาเป็นแบบนั้นนะคะแล้วก็บอกว่าอุ้ยถวายใส่ซองอะไรตั้ง สี่พัน บาทเอามาให้ฉันยืมเดี๋ยวฉันจะให้ดอกเบี้ยด้วย <laughs> พี่สาวก็อย่างนี้ปักอย่างนี้นะคะแล้วก็ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปยืมหลังโบสถ์ เดี๋ยวออกโบสถ์ก่อนแล้วค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยในตอนนั้นนะคะแล้วก็ อัศจรรย์จริงๆนะคะก็มีพี่เจี๊ยบธิดาเนี่ยเขาก็พารับเชื่อ อ๋อไม่ยอมกินข้าวเพราะว่ากลัวเดี๋ยวมาเป็นหนี้บุญคุณเดี๋ยวต้องมาชดใช้ชาตินี้ชาติหน้าเดี๋ยวฉันต้องกลับมา เออเขาโบสถ์ก็เลยโกหก มาวันแรกก็โกหกเลยนะคะไม่ไม่ว่างมีธุระด่วนจะต้องรีบกลับจริงๆค่ะที่คริสตจักรก็พยายามชวนจะกินข้าวนะคะแต่ก็ไม่กินนะคะกลัวเดี๋ยวกลับว่าเดี๋ยวมีหนี้บุญคุณกันไปถึงชาติหน้าก็ไม่เอาเพราะเราถูกสอนแบบนั้นนะคะก็เลย กลับบ้านแล้วก็ ก่อนกลับบ้านก็ต้องมีการเข้าห้องน้ำก่อน <laughs> แล้วก็ อ่า <laughs> แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นหนี้บุญคุณนะถ้ามาเข้าห้องน้ำ แต่ว่าพระเจ้าก็มีพระเมตตานะคะ พระเจ้าก็ อยากจะให้เราเนี่ยได้รับความรอดก็มาเจอพี่เจี๊ยบเขาก็ พี่สาวก็แนะนำให้รู้จักพี่เจี๊ยบการมาที่คริสตจักรพามารู้จักบางทีเราประกาศแล้วเขาไม่ฟังเราต้องพาให้เขารู้จักใครบางคนในโบสถ์ด้วย ไม่ใช่ว่ารู้จักกับเราแค่ส่วนตัวนะคะอันนี้คือเคล็ดลับเอเมนนะคะอ่ะแล้วเขาก็พาเป็นยังไงขายของดีไหมออกขายดีค่ะตอนนั้นก็จะหยิ่งหยิ่งเหมือนที่อาจารย์บอกอะค่ะคนที่หยิ่งก็คือมั่นใจในตัวเองเพราะว่าคิดว่าตัวเองขายเก่งแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยคิดว่าถ้าวันหนึ่งเราตายเนี่ยสามีกับลูกจะอยู่ยังไงเพราะว่าตัวเองขายของเก่งไงคะ เรายังพอหาเงินได้ค่ะแต่พอเรามีพระเจ้าเนี่ยเราไว้วางใจพระเจ้าหมดเราไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลย เราเชื่อในพระเจ้าและพระเจ้าอวยพรเอเมนนะคะพอเสร็จปั๊บก็เขาก็พาต้อนรับพระเยซูแล้วก็หลังจากนั้น เขาอวยพรให้เขาบอกให้พูดตามก็พูดตาม หน้าห้องน้ำเลยค่ะ หน้าห้องน้ำแล้วก็เขาก็ทิ้งท้ายนะคะว่าหลังจากนี้กลับบ้านไปเนี่ยก็สามารถอธิษฐานขอกับพระเยซูได้ เราก็เออถ้ามันเป็นแบบนั้นก็คง ดีนะเข้าท่าไม่เบาก็ลองดูจริงๆเนี่ยเป็นคนที่ก่อนนอนเนี่ยจะต้องมีการไหว้สิ่งที่เราเคยเคยเขาเรียกว่า เคยนับถือจะมีการไหว้ก่อนนอนแล้วตอนเช้าเนี่ยก่อนจะออกจากบ้านเรียกอัญเชิญ ทุกอะไร ทุกอย่างอะเชิญมาหมดเลยนะคะแต่อัศจรรย์เกิดขึ้นในวันนั้นนะคะตัดสินใจเพราะว่าคำคำหนึ่งบอกว่าลองดูเปิดใจกับพระเยซูสามเดือนลองมาสามเดือนเนี่ยมาคริสตจักรอย่างสม่ำเสมอในคริสตจักรให้ทำอะไรก็ลองทำดูไม่ต้องสงสัยลองขอลองพูดคุยกับพระเจ้าพระเจ้าเหมือนพ่อเราหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยลองเอาไปทำในคืนนั้นนะคะแล้วก็ฝันมันแต่อันนี้ข้ามผ่านความฝันนะคะแต่ในฝันนั้นก็คือว่าเราอยู่ในอุโมงค์มืดแต่ว่ามี แล้วมันเหมือนกับมันมีไฟร้อนไปหมดเลยเราก็ช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วมันเหมือนอุโมงค์แสงปลายอุโมงค์มันก็เปิด เอ๊หรือว่าจะเป็นพระเจ้าช่วยเราตอนเช้าวันรุ่งขึ้นก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็เลยไม่เคยไม่ วางรูปที่เราเคยลองเรียกอัญเชิญทุกอย่างวางไว้แต่ว่าพึ่งพา องค์พระเยซูคริสต์อะค่ะ ขอว่าวันนี้ลูกจะไปขายของขอการอวยพร และจริงๆอ่ะมีหนี้มีรายจ่ายทุกวันจ่ายไม่จ่ายคือ สามพัน ห้าพัน เจ็ดพัน คือคนมันเครียดอ่ะมันทางมันตันไปหมดแล้วอะค่ะในตอนนั้นนะคะจนกระทั่งต้องตัดสินใจเนี่ยขออธิษฐานกับพระเยซูอะค่ะแล้วมีคำพยานเกิดขึ้นมากมายสามีปวดหลังหายปวดหลังแล้วก็ขายของดียังพอขายของดีก็อัศจรรย์ฟุกหรือเปล่า จากที่อ๋อขอขอเล่าก่อนนะคะจากที่ก่อนมาที่โบสถ์ตื่นเต้นค่ะพอตอนที่มาที่โบสถ์วันศุกร์เนี่ยก่อนที่พี่สาวจะประกาศนะคะ มีลูกค้าเนี่ยสั่งเครื่องประดับแล้วเราก็เอาเครื่องประดับของเราเนี่ยไปเสนอเขาแล้วก็บอกว่าอันเนี้ยที่คุณสั่งนะเขาก็บอกว่าสียังไม่ถูกใจขอตีคืนแล้วกันและในวินาทีนั้นคือเราไม่มีเงินแล้วอะค่ะเขาก็บอกว่า เขาสั่ง ล็อตใหม่แต่เราไม่มีเงินลงทุนถึงต้องมาโบสถ์นะคะมาเพื่อมายืมเงินพี่สาว แล้วเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะแล้ว แล้วคราวนี้พี่รู้ไหมคะเกิดอะไรขึ้นพอเขาตีของคืนแล้วทำไงพอวันวันอาทิตย์นมัสการเสร็จวันจันทร์ไปเนี่ยแล้วเราก็ต้องไปรอคิวปกติวันจันทร์เนี่ยความเชื่อของคนในโลกนี้ก็คือว่าวันจันทร์จะเป็นอะไรที่ขายไม่ดีแต่พอเรามาหาพระเจ้าเขาเรียกว่าสวนกระแสนะพระเจ้าอวยพรอย่างอัศจรรย์เราต้องไปลงคิวแล้ววันนั้นจำได้เลยไปลงคิวเนี่ยได้คิวเบอร์ที่ยี่สิบแต่อธิษฐานว่าเออตอนนั้นยังอธิษฐานไม่เป็นนะคะแต่ไม่ควรจะอธิษฐานตามแบบนี้นะคะตอนนั้นบอกว่าถ้าพระเจ้ามีจริงขอให้ลูกอ่ะได้ล็อกขายของที่ดีได้หัวมุมขายอะไรนะ ขาย ขายดีขายดีและอัศจรรย์พอเราได้คิวยี่สิบนะคะแต่เจ้าของล็อกเนี่ยเหมือนกับตะลึงอะค่ะพอเราไปจองล็อกอ้าววันนี้มาขายที่นี่เหรออ่ะทั้งทางที่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามคนที่ลงคิวเนี่ยเขายังไม่เลือกสักเบอร์ค่ะ เขามาเลือกเราอะค่ะเขาบอกอ่ะน้องมาขายที่นี่น้องอยากได้ตรงนี้ไหมอ่ะงั้นพี่ให้น้องไปตรงหัวมุมเลยซึ่งมันเป็นอะไรที่เราอธิษฐานนะคะเราก็แบบเฮ้ยฟุกหรือเปล่าเนี่ยก็เลยโทรศัพท์ไปหาพี่สาวพี่สาวบอกให้บอกขอบคุณพระเจ้าตอนนั้นก็อาจจะเขินๆบ้างแต่ก็บอกขอบคุณพระเจ้าและพระเจ้าอัศจรรย์นะคะในระหว่างเรียงของลูกค้าที่ปฏิเสธวันศุกร์เนี่ยกลับมาแล้วก็บอกอ้าววันนี้มาขายที่นี่เหรอคะอันนี้ก็สวยจังเลยสวยจังเลยแล้วก็หยิบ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 ทุกทุกอย่างที่เขาบอกสวยจังเลยสวยจังเลยเป็นของที่เขาปฏิเสธเมื่อวันศุกร์อะค่ะ แล้วเราก็งงเอาอันนี้ใช่ไหมคะเขาบอกค่ะคิดเงินช่วยคิดเงินให้หน่อยพอดีรีบอะค่ะเขาซื้อคนเดียว เก้าพัน กว่าบาทแล้วก็ถามว่าแล้วยังเอาของที่ต้องการอยู่หรือเปล่าเขาบอกยังคงต้องการและทำให้เขาด้วย นี่คือการอัศจรรย์แรกเหมือนที่พระเยซูทำอัศจรรย์นะคะอัศจรรย์แล้วก็ได้รับพระพรแล้วก็มาติดตามพระเจ้าแล้วก็วันอังคาร มันมีอัศจรรย์เกิดขึ้นมากมายก็เลยอยากมาเจออาจารย์สิริพรนะคะ แล้วก็ด้วยความที่อย่างว่าเรามีปัญหาการเงินทุกวันแต่เราอยากที่จะรู้จักกับพระเจ้าพี่สาวให้พระคัมภีร์มาหนึ่งเล่มแต่สามีภรรยาจะมาแบ่งกันอ่านก็ก็กระไรเนาะของดีเราก็ต้องมีคนละเล่มเนาะ กระที่โบสถ์ก็มีขายก็เลยตัดสินใจควักเงินซื้อพระคัมภีร์ทั้งๆที่ต้องไปจ่ายหนี้ด้านอื่นแต่พระเจ้าก็อวยพรดังนั้นนะคะพี่น้องอยากมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จถ้อยคำของพระเจ้าจะนำชีวิตท่านให้เจริญได้ แล้วก็มาคุยกับอาจารย์สิริพรนะคะอาจารย์ก็พูดถึงว่าเราเนี่ยเป็นลูกกษัตริย์ลูกเศรษฐีอะอุ้ยฟังแล้วมันแบบเฮ้ยเก็ตอะมาบอกว่าแล้วไอ้พวกอะไรยากุซ่ามันจับตัวเราไปเราเป็นคนเฮ้ยร้อนแล้วมันเป็นอย่างนั้นก็ดีเนาะเฮ้ยไอ้ยากุซ่ามันมาเอาตัวเราไปเฮ้ยวันนี้เศรษฐีให้คนมาตามเจอปานของเรา <laughs> มันอาจ มันอาจจะดูเหมือนจักจักวงวงแต่มันใช่เลย เฮ้ยมันเป็นเรื่องของฉันถ้าเป็นอย่างนั้นนะอุ้ยเราก็ต้องใช้สิทธิ์ของเราสิ เราก็แบบหลังจากนั้นนะพอมานั่งคุยกับอาจารย์สิริพรนะคะตาก็สว่างค่ะ กลับบ้านไปขอทุกอย่าง ถ่ายไม่ออกฉี่ไม่ออก ไม่มีจะกินขอทุกเรื่องเลยค่ะขอจนขอแบบพระเจ้าตอบทุกอย่างอะค่ะนี่คืออัศจรรย์นะคะแล้วก็ เป็นหนี้ในขณะนั้นแต่ก็อาจารย์สิริพรก็บอกว่าให้อย่าขาดโบสถ์ก็มาโบสถ์ ส่งสามีมาเรียนวันอังคารวันพฤหัสคือชีวิตของเราเนี่ยเมื่อก่อนขายเจ็ดวันพอรู้จักกับพระเจ้าขายหกวัน แต่รายได้เนี่ยหกวันมากกว่าเจ็ดวันหลังจากนั้นขายห้าวันรายได้มากกว่าเจ็ดวันหกวันขายสี่วันนอกนั้นมาที่โบสถ์นะไอ้ที่ไม่นับเนี่ย แล้วหลังจากนั้นสรุปคือขายสามวัน ขายของสามวัน อาทิตย์ รายได้เนี่ยมากกว่าขายเจ็ดวันอีกขายของสามวัน เพราะว่าพระเจ้าอวยพรอย่างมากเพราะเราให้กับพระเจ้าก่อนสิบลดไม่ขาดแล้วก็ถวายมากขึ้นถวายมากขึ้นพระเจ้าอวยพรมากขึ้นอาจารย์แล้วก็มีคนมาปลดหนี้ให้อะค่ะ จริงมีคนมาให้เงินเท่าไหร่นะ หกแสนห้าหมื่นบาทนี่คืออัศจรรย์เดี๋ยวขอเล่าอีกนะคะหกแสนห้าหมื่นบาทในตอนนั้นนะหกแสนห้าหมื่นบาทเราติดหนี้เป็นหลักล้านใช่ไหมคะ ถ้าเป็นพี่น้องอาจจะคิดว่าเฮ้ยเขาให้มา จ่ายหนี้เราก็ต้องจ่ายหนี้หมดเราก็ไม่ควรมาถวายสิบลดแต่เรายังคงเชื่อในหลักการของพระเจ้าก่อนถ้าพระเจ้าไม่อวยพรเราก็ไม่มีทางได้เงิน หกแสนห้าหมื่น บาทหรอก แต่ก่อนที่จะได้ หกแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยเราก็พูดถ้อยคำแห่งความเชื่อ เห็นพี่น้องเนี่ยเขาใส่ถุงถวายสีน้ำตาลแล้วก็บอกกับพระเจ้าว่าลูกอยากถวายแบบนี้บ้าง และจนวันหนึ่งพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานตามความเชื่อแล้วเมื่อได้มาอย่านึกเสียดายเอเมนนะคะแล้วก็เลย เอาเงินเนี่ยแยกออกมา หกหมื่นห้าพัน บาทถวายสิบลดด้วยใจยินดีที่เหลือก็ไปจ่ายหนี้แต่ก็หนี้ก็ยังไม่หมดแต่มีหนี้เจ้าหนึ่งเนี่ยพอเราตัดสินใจถวายสิบลด หกหมื่นห้าพัน บาทเรามีเจ้าหนี้ที่เราค้างเขา เจ็ดหมื่น บาทต้องผ่อนให้เขาเดือนละ ห้าพัน บาทพอเราเราให้เขา ห้าพัน ใช่ไหมคะพอเราถวายสิบลด หกหมื่นห้าพัน บาทเราตัดเราก็คืนให้เขา ห้าพัน คนนี้บอกว่า เออไม่ต้องเอามาให้แล้ว ห้าพัน นี้ก็เอาคืนไปแล้วที่ติด เจ็ดหมื่น บาทเขาก็ขอยกให้ให้ครอบครัวเราหมดเลย ใช่สิบลดก็คืออันนั้นนะคะหกหมื่นห้าพันบาทแล้วเขาก็ยกให้เราเท่าไหร่เจ็ดหมื่นบาทอาจจะปรบมือให้พระเจ้าหน่อยนะคะเอเมนก็เนี่ยค่ะพระเจ้าอวยพร
ต้องเอาไอ้ที่ตุ้มหูคันนะคันนะ
อ๋อโอเคนะคะ ค่ะถ้าเราเป็นผู้ที่ถวายสิบลดอย่างสัตย์ซื่อหมายสำคัญและอัศจรรย์ก็จะติดตามตัวท่านไปตลอดไปเอเมนนะคะขอให้ท่านถวายสิบลดก็คือเรื่องมีอยู่ว่า ขายเครื่องประดับแล้วก็ไปรับของที่สำเพ็งเนาะ แล้วเวลาสมัยก่อนเนี่ยก็รับมาถูกก็ขายถูกแต่พอมาเออพระเจ้าให้สติปัญญาในการเลือกของก็ไปได้ของถูกแต่ขายของแพงขึ้น เพราะเราเชื่อว่าเราอยากจะมีถวายมากขึ้น แล้วเราก็ได้เพิ่มสินค้าเพราะว่าเราถือว่า กว่าเราเนี่ยจะต้องขับรถไปมีค่าล็อกค่าแผงแล้วเราทำคืออะไรอีกหลายๆอย่างเนาะเราก็ต้องให้รางวัลให้กับตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ขายดีจนกระทั่งวันหนึ่งก็ไปเจอ แม่ค้าเนี่ยที่อยู่ฝั่งตรงข้ามขายเครื่องประดับแบบเดียวกับเราซึ่งร้านเราเนี่ยขายคู่หนึ่งสามเก้าเก้า สี่เก้าเก้าจนไปถึงพันกว่าบาทก็มีแต่ของเขาขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าทุกคู่ แล้วแล้วจริงๆเนี่ยรับที่เดียวกัน แล้วปรากฏว่าลูกค้าที่ซื้อเราเป็นประจำเนี่ยมาซื้อทีนึงเนี่ยล็อตใหญ่ๆเนี่ยรับไปขาย ก็เห็นฝั่งตรงข้ามขายถูกเขาเป็นยังไงคะถ้าเป็น พี่น้องจะรู้สึกยังไงอะแล้วก็พระเจ้าช่วยลูกด้วยลูกจะทำยังไงดี ทุกอย่างเราพึ่งพระเจ้าหมดเลยค่ะขายดีก็พึ่งพระเจ้าในสถานการณ์แบบนี้ก็พึ่งพระเจ้าและเขาก็เอ๊ะน้องทำไมตรงนั้นขายถูกกว่าน้องแล้วก็ยิ้มบอกว่าพี่ของเราเนี่ยเป็นของที่ดีค่ะรับรองใส่ก็ไม่คันเพชรก็ไม่หลุดของดีที่สุดแล้วค่ะ แล้วเราก็ยังพูดด้วยสิทธิอำนาจด้วยความมั่นใจให้เขามั่นใจในเรา แล้วเวลาพูดเราก็จ้องตาเขา คือฉันไม่โกหกนะเธอ เออไม่ต้องหลบตานะคะเขาก็เชื่อใจเออน้องนี่พูดความจริงพี่รู้เพราะน้องไม่หลบสายตาพี่เลย ฮาเลลูยานะคะ พระเจ้าก็ให้สติปัญญาแล้วค่ะเสร็จปั๊บ เขาก็บอกเอองั้นวันนี้พี่อาจจะยังไม่ซื้อของของน้องนะพี่ขอไปซื้อร้านฝั่งตรงข้ามก็บอกอ๋อค่ะพี่พระเจ้าอวยพรค่ะทุกครั้งเรายังคงประกาศอยู่พระเจ้าอวยพรแม้ว่าเจอสถานการณ์ใดๆเสร็จปั๊บเขาก็ไปซื้อทุกคนไปมุมร้านเขาหมดเลยแต่เราเป็นยังไงคะเราก็ยังเชื่อในพระเจ้าและไม่หวั่นไหวและเราก็เรียกทูตสวรรค์ทำงานไปเอาลูกค้ามาอุดหนุนร้านของฉันด่วนเลยฉันก็ต้องขายดีด้วยในนามพระเยซูเอเมนนะคะ พี่น้องอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ลูกค้าที่ปกติเป็นลูกค้าประจำร้านเราวันนั้นไปแออัดกับร้านนู้นท้ายสุดนะคะ พอไม่ถึง สิบห้านาทีเนี่ยพวกเขาเนี่ยหันหลังกลับมาซื้อร้านเราแล้วก็บอกว่าเนี่ยหนูไม่ซื้อร้านนั้นแล้วค่ะหนูแค่ไปจับนิดเดียวเพชรก็หลุดค่ะหนูแค่ใส่ไปแป๊บเดียวมันก็คันหูค่ะหนูใส่ของร้านพี่เนี่ยมาตั้งนานก็ไม่คันอะไรเลยเพชรก็ไม่หลุดเลย รับร้านเดียวกันแต่นี่คือ คนเขาเรียกว่าเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้านะมันก็จะมีความแตกต่าง เนี่ยพระเจ้าปกป้องทุกอย่างแล้วลูกค้าก็หลั่งไหลกลับมาซื้อแล้วคราวนี้วันนั้นถ้าจำไม่ผิดเราได้ยอด สามหมื่น กว่าบาทอ่ะปรบมือให้พระเจ้าหน่อยค่ะเอเมนค่ะ
เป็นยังไงคะแค่แบ่งปันแค่นี้เราถึงได้เห็นว่าโบสถ์ของท่านเนี่ย เจริญรุ่งเรืองนะคะแต่ว่าชีวิตของท่านตอนที่อยู่ที่โบสถ์เหมือนกันก็จะเป็นคนที่มีความเชื่อนะคะแล้วทุกอย่างก็คืออธิษฐานอยากได้อะไรบอกกับพระเจ้า เอาของเก่ามาก็ไม่เป็นไรนะคะอธิษฐานให้มันดีเลย <laughs> นะคะเพราะทุกอย่างเป็นไปได้นะคะถ้าเราเชื่อเนี่ยทุกอย่างเป็นไปได้ ทำตามสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราทำเชื่อและต้องเชื่อฟัง เราอธิษฐานเผื่อทุกคนพระบิดาลูกขอบคุณพระองค์พระเจ้าสำหรับเมล็ดแห่งความเชื่อในวันนี้ที่จะตกลงไปในใจของทุกคนเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์นั้นไม่เคยลำเอียงพระเจ้าเคยทำกับอาจารย์นิชดาอย่างไรพระองค์ก็จะทำกับเราแบบเดียวกันด้วยและดียิ่งกว่าอีกลูกขอบคุณพระองค์พระเจ้าลูกสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์อาเมน